ท่านผู้ชมคะช่วงนี้เราก็รอลุ้นอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเข้าสู่การพิจารณาขึ้นทะเบียนมรดกโลกทางวัฒนธรรมขององค์การ UNESCO ซึ่งจะประกาศผลกันในเดือนนี้แล้วค่ะล่าสุดนะคะได้มีการจัดงานมหัศจรรย์แสงสีณศรีเทพสู่มรดกโลกหรือว่า The Magical ศรีเทพ to World Heritage ค่ะเพื่อที่จะบ่งบอกถึงเรื่องราวของอารยธรรมและความสวยงามของมรดกวัฒนธรรมเมืองโบราณศรีเทพณจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ โดยการจัดงานมหัศจรรย์แสงสีณศรีเทพสู่มรดกโลก The Magical ศรีเทพ to World Heritage ณเขาคลังนอกเราก็จะได้เห็นโบราณสถานสำคัญที่โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมรูปแบบมหาเจดีย์ที่มีการก่อสร้างด้วยศิลาแลงขนาดใหญ่ที่สุดในโลกภายในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพค่ะงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 สิงหาคมถึงวันที่ 3 กันยายนซึ่งคือวันนี้นั่นเองแล้วก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้ามาชมกันเป็นจำนวนมาก สำหรับงานแสงสีสุดตระการตาย้อนเวลาอันรุ่งเรืองของนครโบราณศรีเทพอายุเก่าแก่กว่า 1,700 ปีจัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมกรมศิลปากรค่ะเป้าหมายก็เพื่อกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์สร้างการรับรู้คุณค่าและสร้างเสริมศักยภาพสนับสนุนอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพให้ก้าวขึ้นสู่การขึ้นทะเบียนมรดกโลกในไม่ช้านี้ โดยผู้เข้าชมงานก็จะได้สัมผัสกับความมหัศจรรย์แสงสีและการแสดงไฮไลท์ในรูปแบบการเล่าขานตำนานศรีเทพจากความเชื่อสู่ความศรัทธาของผู้คนในแถบลุ่มน้ำป่าสักก่อนจะเกิดเป็นมรดกทางสถาปัตยกรรมและศิลปวัฒนธรรมที่มีคุณค่านำเสนอผ่านจอ LED ผสมผสานเทคนิคด้วยการใช้ระบบ Synchronized Lighting เชื่อมการแสดงจากจุดฉายภาพสู่จุดการแสดงแสงไว้ด้วยกันผสานเป็นการแสดงมหัศจรรย์แสงสี Lighting 7 จุดยกตัวอย่างเช่นจุดที่ 1 ศรีเทพเปิดรากฐานเรื่องราวของเมืองศรีเทพอันยิ่งใหญ่ค่ะโดยเล่าขานผ่านมุมมองความเชื่อความศรัทธาย้อนอดีตสู่ความรุ่งโรจน์ทางศาสนาศิลปะวัฒนธรรม จุดที่ 2 มหาสถูปศาสนสถานแห่งศรัทธาในศาสนาอันหลากหลายบนพื้นที่ลุ่มน้ำป่าสัก มหัศจรรย์จุดที่ 3 ศาสนารุ่งโรจน์เมืองโบราณและมหาสถูปใหญ่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ศูนย์รวมจิตใจที่ย้อนไปได้กว่าพันปีค่ะ สำหรับจุดที่ 4 คือพฤกษาแห่งแสงสีต้นไม้ใหญ่น้อยรอบพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์สว่างเรืองรองเปรียบดังพลังคนยุคก่อนส่งถึงคนในยุคปัจจุบัน จุดที่ 5 ความภาคภูมิใจ มรดกไทยเมืองศรีเทพ ความรุ่งเรืองในอดีตเล่าขานไม่รู้จบ เล่าขานผ่านดอกบัว สัญลักษณ์ของความศรัทธา ทั้งนี้เมืองโบราณศรีเทพนั้นเปิดรอบการแสดง โดยมี 4 รอบต่อวันค่ะ และยังมีการแสดงทางวัฒนธรรม การออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนและอาหารพื้นถิ่น ตามวิถีชาวศรีเทพ อย่างเช่น หมกหน่อไม้ทอด ขนมลูกโคน จ่อมหมูเป็นต้น น่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ สำหรับความสำคัญของเมืองโบราณศรีเทพ เป็นหลักฐานของนครที่ถือเป็นจุดเชื่อมโยง บนเส้นทางการค้า ระหว่างพื้นที่ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยปรากฏร่องรอยของการพัฒนาอย่างต่อเนื่องใน 3 สมัย คือตั้งแต่สมัยชุมชนยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย พัฒนาขึ้นเป็นบ้านเมืองในสมัยทวาราวดี แล้วก็ถูกวัฒนธรรมขอมแผ่ขยายเข้ามามีอิทธิพลในตอนปลาย ก่อนจะหมดความสำคัญกลายเป็นเมืองร้างไปค่ะ จนกระทั่งพบอีกครั้งในปี 2448 ด้วยเป็นเมืองที่ถูกทิ้งร้าง ไม่มีชุมชนในยุคสมัยหลังมาตั้งซ้อนทับ โบราณสถานที่หลงเหลือมาถึงปัจจุบันจึงไม่ได้ถูกทำลายนะคะ แล้วก็มีหลักฐานทางด้านศิลปกรรมที่สมบูรณ์ดั้งเดิม ซึ่งแสดงเห็นถึงความโดดเด่นในด้านภูมิปัญญา การสร้างสรรค์ และการผสมผสานรูปแบบของศิลปกรรมหลากสมัยเข้าด้วยกันอย่างกลมกลืน จนกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของศิลปกรรมแบบศรีเทพ ที่เรียกว่าสกุลช่างศรีเทพ ซึ่งทางกรมศิลปากรได้ใช้เวลาในการขุดแต่งบูรณะและศึกษาเป็นช่วงเวลายาวนานหลายสิบปีค่ะ ก่อนจะนำข้อมูลเสนอให้กับ UNESCO พิจารณาขึ้นเป็นมรดกโลก ทั้งนี้ปัจจุบันอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ อยู่ระหว่างการเสนอชื่อให้เป็นมรดกโลก และจะเข้าสู่การพิจารณาความเหมาะสม โดยการประกาศขึ้นทะเบียนมรดกโลกจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึง 25 กันยายนนี้ ณ กรุงริยาด ประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ